เหรอ น้ำไหม ปลาช่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ตีที่สวนน้านะครับคือปลาช่อนมันจะอยู่ในสวนเยอะครับ มันจะไม่ได้อยู่ที่น้ำไหลที่ผมตกปลานะแต่ว่ามันจะอยู่ในสวน หน้าดินก็เข้ามาได้นะครับนี่เดี๋ยวจะทำให้ตกหลิวได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาแมคโครเข้ามาก่อน นะครับเอาแมคโครเข้ามาทำให้มันลึกกว่านี้หน่อยครับไอ้ขี้ดินมันเยอะนะครับ นี่จะพาไปบ้านน้านะครับนี่จะพาไปบ้านน้า เดี๋ยวจะตีบ้านน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปบ้านป้าด้วยนะครับโอ้โหบ้านหลายบ้าน นี่นะครับพาเดิน ชมนะครับใครเข้ามาอยากได้อะไรเดี๋ยวบอกได้นะครับ บอกผมได้หรือเดินมาก็ได้นี่นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้น้าเขาจะ เนี่ยครับพาตีร่องสวนเลยนะครับน้าที่เข้ามาผมพาออกทริปได้เลยนะครับอุ้ย สมัยนี้ร่องสวนแบบนี้ปลาช่อนเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนน้าผมนะของน้านะครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับน้าครับ มาตื่นเช้ามาก็นะครับมีน้ามาตีปลาช่อนนะครับ
ได้ครับ ไม่หักครับ แข็งแรงแน่นอน